สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะเราอยู่ที่งาน NGO นะคะ สนามจอหอนครราชสีมานั่นเองค่ะ กับบูธกิจกรรมดีๆ จากทาง DATATEC นะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเรามีกิจกรรมค่ะมาให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกกันเลยนะคะ เพียงง่ายๆเลยค่ะนี่เลยเพียงแค่สแกน QR code แบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าใครไม่สามารถสแกน QR code ติดตามในส่วนของ Lazada หรือว่า Shopee ของเราได้ก็กดไลค์แฟนเพจของเราง่ายๆแบบนี้ และท่านก็จะได้รับ 1 สิทธิ์ค่ะ ในการจับฉลากรุ่นรับของรางวัลสุดพิเศษนะคะ จากทาง DATATEC Thailand อีกด้วยค่ะ ของรางวัลของเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเสื้อค่ะ Limited จากทาง DATATEC ค่ะ แล้วก็ในส่วนของพวงกุญแจ แล้วก็ผ้าเช็ดรถ แล้วก็ของรางวัลอื่นอีกมากมายนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ กิจกรรมของเราก็มีการแข่งขันรถมากมายเลยภายในงานนะคะ และในวันนี้พิเศษมากๆ เรามีนะคะสินค้านะคะมาให้ทุกท่านได้เลือกชมเลือกสรรกันด้วย แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นราคาโปรโมชั่นนั่นเองค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ กับกิจกรรมดีๆ แบบนี้ เดี๋ยวเราจะไปจัดกันที่ไหนก็สามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook ของเราจะมีการอัปเดตอีกทีค่ะ